สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ โอ้ ไปแล้วครับ สวยงามครับนี่ ซุปเปอร์เกรดครับ เตรียมทำสีเลยครับ ไปแล้ว แต่เราทำสีครับ นี่ครับน้องใหม่ทีมงานโท1มาแล้วครับ โอ้จอดคู่เลยครับ แพ็คคู่เลย นี่ครับโคมัสุ PC 120 รุ่น 5 นะครับนี่ control ยาวครับ นี่ครับสภาพสวยๆเลยครับนี่ใบแท็กหนาๆครับ โอ้ใบแท็กหนามากเลยครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ว้า นี่ครับ โอ้ฝากระโปรงก็ยังอยู่นะครับ โอ้สวยครับสวย คอมแอร์ใหม่ครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ครับ โคมัสุนะครับนี่อดีตเคยแรงนะครับ สมัยแต่ก่อนนี้ฮิตมากนะครับโคมัสุนะครับ นี่เป็นรถที่อยู่ไซต์ก่อสร้างอยู่หรือเปล่า <laughs> นี่ครับสภาพเหมือนปูนติด ช่วงล่างนี่สวยมากครับ ตัวเดินใหญ่ครับบู ตัวเดินนี่ใหญ่มากเลย โซ่หนาครับ จอดคู่กันกับเจ้าสมพงษ์นะครับนี่เจ้าสมพงษ์นี่กลับบ้านแล้วครับ เพราะว่า เอาคันใหญ่ไปตักแทนนะครับเอาเจ้าพายุนะครับ กลัวไม่ทันงานนะครับไม่ทันปีใหม่ เจตินบอกว่าจะเอาให้เสร็จทันปีใหม่ครับ ก็เลยต้องย้ายเจ้าสมพงษ์กลับมาไว้บ้านแล้วก็เอาพายุไปเก็บไปทำงานแทนนะครับเพราะมันตัวใหญ่กว่ากันเนาะ เพื่องานจะได้เร็วขึ้นนะครับ พูดถึงงานหลวงนี่ มันเหมาะนะครับ เหมาะกับรถ200นะครับ งานหลวง ถ้าเอา100หรือ120ไปตักนี่มันจะช้ากินเวลานะครับ เปรียบเทียบบุ้งกีครับ <laughs> กีโคมาสูนี่จะยาวนะครับ ยาว จะเล็กเรียวยาวลงนะครับ ส่วนเจ้าสมพงษ์นี่จะกว้างครับ กว้าง จะกว้างกว่า แต่ไม่ค่อยลึกนะครับ ตัวนี้นี่จะลึกครับ โอ้ใหญ่ กี่ใหญ่มาก นี่เอาไปตักแข่งกับจานหน่อยได้เลยนะครับนี่คันนี้ ของอาจารย์หน่อยก็จะเป็นรุ่นนี้แหละครับ เป็น control ยาวเหมือนกันนะครับ แต่รู้สึกว่าตัวเดินจะเล็กกว่า คันนี้ตัวเดินจะใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ